มาดูกันค่ะว่าเมื่อเลิกกันไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ติดต่อกันใช่ไหมคะ ถ้าถามได้เนี่ยคนรักเก่าอยากถามอะไรคุณที่สุดนะคะ ในการเลิกลาครั้งนี้ คนรักเก่าอยากถามอะไรคุณที่สุดในการเลิกลาครั้งนี้ ใบที่สองนะคะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาเหมือนก็อยากจะถามว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบไม่สามารถที่จะเติมเต็มคุณได้ คุณเขาอยากจะถามว่าที่มันเหมือนคุณอยาก คือ เขาไม่ดีใช่ไหม เขาไม่สามารถเติมเต็มคุณได้ใช่ไหม คุณมีเป้าหมายที่ดีที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าเขาใช่ไหม การที่วิ่งสู่เส้นชัยอันนี้มันอาจจะหมายถึงว่าคุณต้องการความสำเร็จอย่างรวดเร็วก็ได้ คุณอยากไปสู่เป้าหมายของคุณของความฝันใช่ไหม แต่เขาอาจจะอืดอาดยืดยาดอะไรไป เขาไม่ดีเพียงพอใช่ไหม คำสรุปนะคะของสองใบนี้คือเขาไม่ดีเพียงพอที่จะนำคุณไปสู่เป้าหมายใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อาจจะค้างคาใจเขาอยู่แล้วเขาก็อยากจะถามนะคะ ภาพเงินน้อยกับภาพการวิ่งสู่เส้นชัยอะคือถ้าอ่านรวมกันมันน่าจะหมายถึง ที่ผ่านมามันไม่เพียงพอใช่ไหม ฉันดีไม่พอกับเธอใช่ไหม ฉันให้เธอน้อยไป อันนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินนะคะ ในแง่ของการดูแลเอาใจใส่ทั้งหลายทั้งปวง ฉันให้เธอ ฉันไม่สามารถเติมเต็มเธอได้ใช่ไหม เธอมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากกว่าฉันใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เขาอยากถาม อันนี้ก็คือคุณก็ต้องลองนึกดูนะคะ เพราะว่าบางทีเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน